สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะคุณโจ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เพชรครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ WheelShare โอ้
วิวแชร์โอ้ยโอ้ย
ยใหญ่มาก <laughs> แบ่งมาจากล้อหมุนด้วยนะจ๊ะ
โทษ โทษ
และใหญ่มากเลยนะคะ WheelShare คุณใหญ่มากค่ะ
เล่นใหญ่ ว่าเล่นต้องเล่นใหญ่ ครับผม
วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะโจคะ
อยู่ที่ถนนสายไหม
ถนนสายไหม
พี่ชอบกินโรตีสายไหมไหม
ก็ชอบมาก
เนี่ยแหละคือที่มาของถนนนี้
จริงแล้วเนี่ยโรตีสายไหมมันต้องอยู่อยุธยาถึงจะอร่อย
เออใช่ <laughs> ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับแถวนี้
แถวนี้แล้วเป็นยังไง ไม่เกี่ยวกันแถวนี้
วันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับสายไหมเลยเพียงแต่แขกรับเชิญที่ผมอยากจะพาพี่เพชรกับคุณผู้ชมไปรู้จักเนี่ยนะ
ค่ะ ค่ะ
อยู่ที่ถนนสายไหม
อ๋อ
นะเขาเก่งมากนะแล้วก็ทำหัตถกรรมได้โครเชต์ working at home อ่ะ
อุ้ยโครเชต์เหรอสนใจเลยนะ
ใช่ถัก แต่
แต่
ไม่จำเป็นต้องมองเห็น
เอ้าทำไมอะจ๊ะเขาก็ต้องใช้ตามองถักป่ะคะ
เขาเป็นคนพิการทางสายตาพี่
อ๋อ
สงสัยเนาะทำได้ยังไงอ่ะ
ใช่
พิการทางสายตาแต่ถักโครเชต์ได้ร้อยลูกปัดทำหัตถกรรมทำได้
ใช่และที่สำคัญเนี่ยนะคะเรามาบ้านของเขาด้วยเนี่ยนะคะ
สงสัย ใช่ที่ถนนสายไหม
เขาก็คงจะต้องทำที่บ้าน
ใช่ อยู่ที่บ้าน
ใช่ป่ะ
working at home
น่าจะเป็นอีกแนวทางหนึ่งให้คุณผู้ชมได้เรียนรู้กันนะคะ
ครับผม
ค่ะ
เราไปหาเขากันดีกว่า
ปางงั้นโจนำไปนะ
ทางนี้ทางนี้เดี๋ยวเราเอาดอกไม้ไปฝากเขา
ไม่ต้องเอาไปของบ้านอื่นเขา ไป
ไม่มีกลิ่นพี่ ทางนี้
ไม่ใช่สีชมพูป่ะเนี่ยเขาบอก สีชมพูนั่นแน่เลย
ทางไหนอ่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเพชรกระโจก็เข้ามานั่งในบ้านของแขกรับเชิญในรายการของเรานะคะพี่ธิดารัตน์นะคะสวัสดีค่ะพี่คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะแน่นอนนะคะก็ต้องเป็นบ้านแล้วก็เป็นที่ทำงานไปด้วยนะคะอยากให้พี่วันนี้พี่แนะนำตัวเองสักนิดนึง
อืม
ค่ะ ชื่อธิดารัตน์สวนมะลิค่ะ ชื่อเล่นว่าเปิ้ลค่ะ
อ๋อพี่เปิ้ล
อืม เอ๊ะทำไมอยู่สวนมะลิแล้วย้ายมาอยู่สายไหมทำไมฮะ
<laughs> เพิ่นหลังๆนี้สวนมะลิชักเริ่มไม่มีคนปลูกแล้วค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
เลยไม่เป็นสวนแล้วเลยต้องมาอยู่สายไหมแทน
อ๋อ
ค่ะ
นะรับมุกเลย
ใช่ไหม พี่เปิ้ลค่ะแล้วพี่เปิ้ลทำงานอะไรคะเนี่ย
พี่เปิ้ลก็ส่วนใหญ่ก็จะทำพวกหัตถกรรมอะค่ะ
หัตถกรรมจากสารงานฝีมือโครเชต์
พวกจักสานโครเชต์ร้อยลูกปัดร้อยสร้อยข้อมือ
อืม อืม
ครับอย่างที่เราเห็นข้างหลังตรงนี้
นะคะ ใช่ค่ะ
นะครับเอ๊ะแล้วพี่เปิ้ลมาทำงานเกี่ยวกับด้านนี้ได้ยังไงฮะ
แต่เล่าถึงตอนสมัยพี่เปิ้ลไปอยู่โรงเรียนสอนคนตาบอดคือพี่เปิ้ลเป็นเข้าไปค่อนข้างจะโตนิดนึงเขาก็เลยไม่ให้เรียนหนังสือเยอะพออ่านออกเขียนได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เขาก็มาอยู่ให้มาอยู่พี่เปิ้ลมาอยู่แผนกเพื่อหัตถกรรม นะก็เป็นจุดเริ่มเรียนหัตถกรรมตั้งแต่บัดนั้นมาค่ะ
อืม อ๋อ
จริงๆแล้วชอบไหมพี่
ชอบค่ะเป็นคนชอบ
ไม่หมายถึงชอบที่โรงเรียนไหม
อ๋อ
เออ
โรงเรียนสอนคนตาบอดอะ
โรงเรียนก็ชอบค่ะ
ครับเพราะได้สร้างงานสร้างอาชีพให้เราไง
ใช
จริงๆแล้วคือจะถามว่าจริงๆก็ชอบโจไหม
่
เจ้ย <laughs> ถ้าชอบก็ได้กันเพิ่งเจอเนาะพี่เบิ้ลเนาะ
<laughs> แล้วพี่เปิ้ลอยู่ที่เนี่ยพี่เปิ้ลอยู่ยังไงอยู่กับใครบ้างอะคะ
มีเพื่อนๆที่มองไม่เห็นที่เขาก็ อยู่เราก็มาอยู่บ้านเช่าบ้านอยู่ร่วมกันอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอยู่กันกี่คนนะพี่
อยู่ปัจจุบันนี้มีอยู่3 คนกับ1 ตัวค่ะ
สามคนกับหนึ่งตัว
ค่ะ
พี่หมายถึงผมเหรอผมยังไม่ได้อยู่กับพี่เลยนะ
เออ <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะคือ
ฮะ
เขามีสี่ขา
มีหมา ก็
อ๋อน้องหมาน้องหมา
มีลูกสี่ขาอยู่มีลูกสี่ขาอยู่1 ตัว
มีลูกสี่ขาอยู่
ก็อยู่เป็นกลุ่มเลยว่างั้น
ค่ะเป็นกลุ่มค่ะ
ถูกไหมเป็น
ค่ะ
ใช
กลุ่มช่วยกันทำงานแต่มีข้อสงสัยอย่างหนึ่งครับพี่เปิ้ลพี่เปิ้ลเป็นคนพิการทางสายตาพี่เปิ้ลทำหัตถกรรมได้ยังไง
่
ทำได้ค่ะเพราะบางอย่างเนี่ย มันไม่ต้องใช้ตา
อืม
ใช้มือคลำ
อืม
นะคลำไปแล้วก็สามารถทำได้
อืม
นอกจากดูสีถ้าดูสีต้องใช้ตาเราก็จะต้องให้คนตาดีช่วยดูให้เราหน่อยแล้วเราก็จะแยกเอาไว้ว่าอันนี้
อืม
สีนี้สีนี้ค่ะ
อืม
ไม่คือเพชรอ่ะมีเพื่อนตาบอดเหมือนกัน
อืม
ทีนี้เขาก็บอกว่าเวลาที่อย่างเสื้อเนี่ยนะเวลาที่จะใส่สีอะไรเนี่ยเขาจะทำสัญลักษณ์เอาไว้
ครับ
เออเป็นสัญลักษณ์อยู่ตรงปลายเสื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เออก็จับปุ๊บเราก็รู้เลยนี่สีเขียวแดงสีเขียวอ๋อ
จะรู้เลยว่านี่คือสีฟ้าสีอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เปิ้ลอันนี้ของพี่เปิ้ลเหมือนกันปะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่
หูยอย่างนี้ทุกอย่างก็ต้องอยู่ที่มือ
ใช่
เอองั้น
ใช่
ใช่
ก็ต้องสำหรับพี่เปิ้ลต้องเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยนคำพูดอะเนาะเพราะแต่ก่อนคนเขาบอกว่าหน้าต่างอะ
เป็นมือ
สายตาคือหน้าต่างหัวใจแ
อ่า
ค่ะ
ต่ของพี่เปิ้ลนี่ก็คือมือ
มือเป็นหน้าต่างใช่ค่ะ
อ่าใช่นะใช่เออ
เออถูกปะ แล้วเวลา อันนี้สอนทริคนิดนึงสำหรับ
มีคลำด้วยนะจ๊ะรูปไร้
อ่าอ่า
รูปไล้ดูก็ไม่อ้วนค่ะ
ได้ได้ ครับผม
<laughs> ดีใจแล้วนะ
อ๋อจับผิดอ่ะต้องจับตรงนี้
<laughs>
คุณผู้ชมท่านใดที่ยังไม่รู้เราแชร์นิดนึงสำหรับคนที่จะช่วยคนพิการทางสายตานะครับเขาจะจับศอกเรา
จับข้อศอกค่ะจับข้อศอกอย่างนี้
จับข้อศอกเออ
ยื่นข้อศอกให้เขาจับ
ใช่เราไม่ต้องไปจับเขานะครับให้เขาจับเพราะเราจะรู้ทิศทาง
เวลา ค่ะ
อยากจะรู้ว่าเวลาพี่เปิ้ลเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยเดินทางยังไงอะ
เดินทางกับไม้เท้าอะค่ะไม้เท้าขาว
ไม้เท้าขาวต้องฝึกไหมพี่
ค่ะ ฝึกค่ะต้องฝึก
ขอโทษทีพี่เปิ้ลของพี่เปิ้ลนี่คือเป็นพิการแต่กำเนิดหรือ
อืม
กำเนิดค่ะกำเนิด
ว่า อ๋อ
ค่ะ
ไม่เห็นเลย
ค่ะ
เกิดจากอะไรอะพี่เปิ้ลคะ
อ๋อ
เออเห็นแม่ก็บอกว่าไปหาหมอหมอก็บอกประสาทตาเสื่อม
อืม
ตั้งแต่เล็กอะค่ะ
อ๋อแล้วเราก็คือเดินใช้ไม้เท้าขาวนี่คือต้องไปฝึกด้วยไหมพี่
อืม
ต้องฝึกค่ะต้องฝึกอยู่โรงเรียนสองคนตาบอดก็จะฝึกให้
อ๋อเขาเรียกว่า
อืม
O&M
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้จักแต่ M&M
ไม่ใช่ค่ะ
อร่อยนะ
O&M
อ๋อ O&M
ทีนี้ถามนิดนึงว่าพอเราออกมาเผชิญโลกข้างนอกแล้วเนี่ย
โลกอืม
เราสามารถที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ยังไงอะพี่
ตอนแรกๆออกมานี่ค่อนข้างจะอุปสรรคเยอะที่อุปสรรคเยอะเพราะอะไรเพราะคือเรายังปรับตัวไม่ได้เรายังไม่รู้โลกภายนอกอยู่โรงเรียนตาบอดนี่ก็ห้ามออกข้างนอกเลย
อืม อ๋อ
จะออกได้แต่เมื่อมีญาติมารับกลับบ้านพอเราออกมาข้างนอกปุ๊บมาขึ้นรถเมล์เองมาเดินตามฟุตบาทเองค่อนข้างจะมีปัญหาเยอะอยู่แต่ก็พยายามปรับตัวให้ได้เพราะว่า
จ้ะ
มันต้องใช้ชีวิตในการทำงานในการดำเนินชีวิตให้ได้อะค่ะมันก็เลยปรับ
อืม อะไรที่เป็นอุปสรรคแบบสุดๆแล้วของสำหรับพี่
สุดๆก็คือเวลาข้ามถนนเวลาไปขอความช่วยเหลือเนี่ย
อ๋อ
ยาก ทั้งๆที่พี่เปิ้ลก็ได้ยินเสียงคนก็คุยกันอย่างเงี้ยอยู่กันหลายคนนะ
เออ
เราก็เดินเข้าไปแบบคุณคะช่วยพาข้ามถนนพอพูดเสร็จเสียงผู้คนเหล่านั้นก็หายไปแล้วก็ทุกคนก็แยกย้ายหนีไป
อืม
หลายครั้งที่พี่เปิ้ลเอาไม่มีใครพาข้ามเองเลยก็แล้วกัน
อ๋อ เอ้ยเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่เพราะพี่เปิ้ลน่ะจะข้ามไฮเวย์ไงซูเปอร์ไฮเวย์มี barrier กั้นตรงกลางไม่ได้
ไม่ใช่ เฮ้ยแต่พูดถึง หน้าโรงเรียนสอนคนตาบอดข้ามยากนะโจ
อ๋อ
เออมันมีรถแบบมันขวักไขว่เยอะ
ไม่อันนั้นเขาให้ test
test อะไร
พอเรียนเสร็จเขาให้ลองข้ามเอง
เออ
อืม <laughs>
คือ test กับชีวิตใช้ชีวิตเป็นตัว test แล้วยังไงอะพี่เปิ้ลแล้วพี่เปิ้ลแก้ปัญหาไงมันยากมากนะพี่
<laughs> ฝึกฝน
ยากก็พี่เปิ้ลก็จะข้ามเองบางครั้งก็ ข้ามไปก็ไปยืนตัวแข็งทื่ออยู่กลางถนนเพราะ
อ๋อ
รถมันมาทั้งข้างหน้าข้างหลัง
อืมอืม
ไม่รู้จะ ทำยังไงกับตัวเองก็เลย
แต่รอดมาได้ใช่ไหมพี่
รอดค่ะรอด
อ๋อ
เออเออไม่รอดก็ไม่ได้แล้วแหละ
อ๋อก็คงไม่ได้นั่งตรงนี้
เออใช่มันมีอีกอย่างหนึงพี่เปิ้ลเพชรสงสัยมากเลยคือเรื่องของเออเขาเรียกอะไรนะคานกีดขวางอะไรเงี้ยคือเพชรเห็นแบบ พี่ๆน้องๆคนตาบอดหลายคนเหมือนกันนะที่หัวแตกหัวแตกเนื่องจากว่าไปชน
ใช่ บางทีก็ล่มแม่ค้าก็มีค่ะ
อืมจิ้มเข้าให้อะไรเงี้ย
อ๋อ
บางคน
เขาก็จะมักจะเดินแบบเดินเงี้ยเดินเงี้ยโจ
เออ
คือปิดหัวไว้เงี้ยอืมใช่ไหมพี่เปิ้ล
อ๋อ
ใช่มัน
เอามือกันหัวไว้
บางทีบางคนมีเพื่อนบางคนนี่ลูกตาหลุดเลย
เอ้ย
ค่ะเพราะไปจิ้มกับไอ้ร่มแม่ค้าเนี่ยแหละค่ะ
อันนี้ป้องกันยังไงพี่
ไม่ออกจากบ้านเนี่ย
เออไม่
ไม่ได้ไงมันไม่ได้ไงเป็นคนนะ
ไม่ใช่เราก็ไม่ได้ คืออันนี้ป้องกันยากค่ะนอกจากเราจะระวังตัวเราเองอะเพราะเราก็ไม่รู้ว่า ที่ที่เราเดินไปเนี่ยมันจะมีสิ่งเหล่านี้บางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีอะไรเงี้ยแต่
อืม
ครับ
ยังไงเดินตามตลาดเนี่ยเรานึกไว้เลยต้องมี
อืมอืม
ต้องนึกไว้เลยต้องมีอยู่แล้วสิ่งเหล่านี้
อืม
อ่า
ของโจนี่ไม่ต้องนะของโจนี่เป็นแบบว่า
ทำไมครับมีร่ม
อะไรคะไม่ใช่ <laughs> ของโจนี่ก็คือว่าตกหลุมไปเรื่อยๆชอบตกหลุม
ฮะ
อืม
นางเป็นคนชอบตกหลุม
อ่า แต่นั้นหลุมรัก
ตกหลุมรักเอ้
คนละหลุมกัน
ย ตกหลุมรักพี่
เนาะ
นี่เป็น
สารต่อฮะ
โจอย่าไปยุ่งกับพี่เขาด้วยป่ะเดี๋ยวของพี่เขาเจ๊ง
เดี๋ยวพี่เขาต้องมาแก้ยับเลยนะ
เออใช่ไง
อุ้ยนวดดีมาก ข้อไม่
ก็เป็นอย่างเงี้ย
คือ หนึ่งมือกระใหญ่แล้ว
ค่ะ
เออ
ก็ข้อแข็งมาก
เออไหนลองนวดเพชรบ้างดิพี่อ้วนเพชรดู
ข้อนะเอาอีก
เอาด้วยคนด้วยคนเออมือน้ำหนักกำลังได้เลย
ข้อแข็งข้อ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติ เป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งาน กสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเค มีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
นี่
อ่ะ
เริ่มจะทำให้ดู
ใช่เราเข้ามาเบรกนี้แล้วปุ๊บอยากดู
นะ อันนี้พี่เปิ้ลทำเป็นตะกร้าหรือเป็นอะไรครับ
อยากดูอ่ะพี่เปิ้ลนี่มันคืออะไรอ่ะ
ตะกร้าค่ะตะกร้า
อ่า
พี่เปิ้ล
ค่ะ
อันนี้ที่พี่เปิ้ลสานยังไง
ก็ใช้มือคำอะค่ะก็คำแล้วก็มันเป็นลายเรารู้จะทำยังไงใช่ไหมแล้วก็ขัดอย่างเงี้ยค่ะ
เออดีเนาะ
เออเนาะเดี๋ยวแล้วพี่เปิ้ลจะรู้ได้ไงว่ามันผิดหรือมันถูกอ่ะพี่
ได้ มันตามันจะไม่เหมือนกันนะเขาเรียกว่าลายมันออกมาไม่เหมือนกัน
อือหือ
อ๋อเราก็สัมผัสเอาได้
ค่ะ
อยากเรียนสารบ้างนะพี่เพชร
นี่ไงนี่ไงมาแล้ว ไม่ต้องเลย
จะได้เอาไปใช้งานได้
สารสัมพันธ์กับพี่เหรอจ๊ะโจ มันไม่ต้องสารป่ะจ๊ะตอนนี้เราก็สารจน โอ้โห
อยากจะสารอยาก <laughs> อย่างนี้
ทำหน้าโอ้
อยากจะสานใจ
โอ้
อ่า
ยกับป้าเหรอ
นี่อันนี้อีกอันหนึ่ง
อันนี้อะไรคะอันนี้อะไรพี่เปิ้ลถุงสี
อันนี้เป็น
ค่ะ
เขียว
ถุง อันนี้เป็นถุง
อันไหนคะ
รู้แล้วเถอะ
<laughs> นี่พี่เปิ้ล
ถุงสีเขียว
ไหนคะเอามาอ่ะ
ถุงนี้เป็นโครเชต์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์ของ
อ่า
อันนี้แบบโจนี่ไปด้วยครับโจ
นี่เดี๋ยวผม
นิดนึง
สานต่อฮะ
โจอย่าไปยุ่งกับพี่เขาด้วยป่ะเดี๋ยวของพี่เขาเจ๊ง
เดี๋ยวพี่เขาต้องมาแก้ยับเลยนะ
เออใช่ไง
ไม่เป็นไรค่ะทำไปเถอะ
เออใจดีแท้เลย
นี่สารอ่า
อันนี้คือพี่เปิ้ลถักแต่หมวกอย่างเดียวเหรอคะพี่
เออทำยาก
ค่ะถักหมวกถักเสื้ออะไรก็ถักอะค่ะมี
ถักเสื้อ
ค่ะ
ไม่แล้วอย่างลายมันเราจะรู้ได้ไงอ่ะแปลกเนาะ
คือเรานับ
นับเอา
นับลูกโซ่
เรานับเอาว่าลายมันจะต้องมีอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อย่างพี่เปิ้ลนี่คือทำคนเดียวหรือเป็นกลุ่มๆหรือทำหลายๆคน
มีเป็นกลุ่มค่ะมีคือพี่เปิ้ลทำแล้วก็มีเพื่อนๆอีกหลายๆคนซึ่งมองไม่เห็นทั้งหมดเราร่วมกันทำ
ก็มา อ๋อ
อ๋อแล้วแบ่งงานกันยังไงครับในกลุ่ม
ค่ะแบ่งงานก็คือสั่งงานอะไรมาถ้าคนไหนมีก็แชร์งานกัน
ครับ อืม
พี่เปิ้ลแล้วไปขายยังไงอะพี่สงสัยมากเลย
ขายนี่เวลาพี่เปิ้ลไปสัมมนาหรือเพื่อนเขาไปสัมมนาก็จะต้องหิ้วของไปเดี๋ยวนี้เขามีการจ้างคนตาบอดไปทำงานในบริษัท
ค่ะ
ครับ
เราก็จะมีผู้การฝีมือนะติดไปขายในบริษัทด้วย
ดีครับดี
จริงแล้วเนี่ยคุณผู้ชมเพชรอยากจะบอกว่าสังคมเนี่ยให้โอกาสกับคนพิการพอสมควรในตอนนี้เนี่ยนะคะ
อืม ครับ
คืออาจจะแบบว่าเราเองเราอาจจะรู้สึกว่าแบบเอ้ยยังอยากได้กว้างกว่านี้อีกหรืออะไรเงี้ยแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยจากสมัยก่อนมาจนถึงสมัยปัจจุบันเนี่ยการเปิดโอกาสเนี่ยมันเยอะขึ้นมากแล้วแหละเออใช่พี่เปิ้ลแล้วถามถึงเรื่องรายได้สักนิดนึงว่า
เยอะขึ้นเยอะ เยอะ
รายได้เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
รายได้จากการฝีมือก็ไม่เยอะเท่าไหร่อะค่ะ ไม่เยอะเพราะว่าเราไม่มีแหล่งตลาดที่จะขายที่แน่นอนแต่ถ้าเรามีตลาดขายที่แน่นอนเนี่ยน่าจะเป็นรายได้ที่เราจะเลี้ยงตัวเราได้ด้วย
ค่ะ ค่ะตะกี้เนี่ยถามไปเรื่องของอุปสรรคในเรื่องของการใช้ชีวิต
อืม
ทีนี้จะถามถึงเรื่องของการทำงานเนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไงไหมอะไรเงี้ยค่ะ
ก็จะมีปัญหาตรง
ตรงผิดนี่แหละ
ตลาดขายกับ <laughs> ตรงคนดูสี
อืม
อ๋อ
ค่ะ
เอ้ยเพชรเห็นนี่เนี่ยพี่เปิ้ลมันมีแอปนะไม่ใช่มันมีแอปมันมีเป็นกลุ่มใน Facebook อะพี่ชื่อกลุ่มว่าช่วยอ่านหน่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
พี่เคยรู้ไหม
ใช้อยู่ค่ะ
อ๋อ
เออ
อ่า
คือเขาก็จะถ่ายรูปค่ะคุณผู้ชม ถ่ายรูปแล้วก็ไปโพสต์เอาไว้ คือคนตาบอดก็จะไปโพสต์เอาไว้แล้วก็ถามว่าอ่านว่าอะไร
อืม
คือบางทีมันเป็นป้ายแบบบิลบอร์ดไกลๆอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นป้ายอะไรก็ตาม
อ๋อ
หรือเป็นสีอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไปโพสต์
เออ อ่านให้ฟัง
ใช่ ช่วยอ่านหน่อยนะ
อืม ช่วยอ่านหน่อยนะ
แต่ว่า
เออ
เออ
มันในชีวิตประจำวันจริงๆใช้อย่างนั้นมันช้า
มันช้า
อ๋อกว่าจะตอบเนาะ
มันช้าค่ะ
เราก็ต้องไปโพสต์ปุ๊บแล้วก็พักไปแป๊บหนึ่งเข้าห้องน้ำเลี้ยงหมาไปอะไรเงี้ย <laughs> บ้านนี้นี่คือพี่เปิ้ลอยู่ชั้นไหนอะไรยังไงคะซื้อข้างล่าง
อยู่ชั้นสามค่ะอยู่ชั้นสาม
อ๋อข้างล่างก็คือมาทำเป็น
นวด
นวดเป็นร้านขายของอะไรยังไง
อ่าเป็นที่ทำงานเป็นขายของเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะแล้วก็ข้างบนก็เป็นที่อยู่อาศัยไป
ที่อยู่อาศัยใช่ค่ะ
อุ้ยนวดดีมาก ข้อไม่
ก็เป็นอย่างเงี้ย
คือหนึ่งมือกระใหญ่แล้วก็ข้อแข็งมาก
ค่ะ ไหนลองนวดเพชรบ้างดิพี่อ้วนเพชรอยู่
ข้อนะเอาอีก
เอาด้วยคนด้วยคน มือน้ำหนักกำลังได้เลย
ข้อแข็งข้อแข็งคนที่นวดอ่ะส่วนมากข้อนิ้วจะแข็ง
โอ้โหพี่ สบายเลยอ่ะ
ข้อกดใช่
นี่ขนาดจับเฮ้ยจริงๆคุณผู้ชมไม่ได้เวอร์เลยนะเนี่ยบีบนิ้วบีบอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกเลยนะว่า
อยากให้ทีวีมีความสัมผัสได้พี่ดูข้อแกดิ
ใช่ คือผ่อนคลายเลยอ่ะ
นวดตั้งแต่เด็ก
มือผ่อนรู้สึกว่ามือคลาย
ๆพี่เปิ้ลถามหน่อยครับพี่เปิ้ลอยากจะ
ค่ะ
ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยไหม เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของผู้พิการทางสายตาหรือมีอะไรในใจที่อยากจะฝากคุณผู้ชมไหมครับ
ก็คืออยากจะฝากอันนี้พูดถึงกลุ่มคนพิการนะคะก็อย่าท้อคือ อยากจะทำอะไรเรามีความตั้งใจจะทำเราทำสิ่งนั้นได้ทั้งหมดถึงเราไม่มีตาไม่มีขาไม่มีแขนแต่เราก็สามารถทำสิ่งนั้นได้ขอให้เรามีความตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นๆนะคะ ทีนี้อย่างกลุ่มผู้ชมผู้ปกตินะคะคืออยากจะฝากว่าให้ช่วยกันอุดหนุนสินค้าของคนพิการหรือให้ช่วยเหลือคนพิการคือให้โอกาสกับผู้คนพิการทุกประเภทเพราะคนพิการสามารถจะทำอะไรได้เยอะแยะเลยค่ะแต่ขอให้ทุกๆคนหรือสังคมเนี่ยให้โอกาสกับคนพิการหน่อยค่ะ
อืมจริง
จากคนพิการทางสายตามาแต่กำเนิดทุกวันนี้นะคะพี่ธิดารัตน์ได้พิสูจน์แล้วว่าเธอได้พัฒนาตัวเองมาจนช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะทำอาชีพหัตถกรรมได้อย่างภาคภูมิใจเพราะเธอไม่มีคำว่ายอมแพ้และเธอเชื่อว่า เธอทำได้ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำชีวิตของเราให้มันเยอะให้มันยุ่งยากหรืออย่างเงี้ยอยู่อย่างแบบเนี้ยอย่างที่พี่เปิ้ลบอกเนี่ยนะว่าอยู่อย่างพอเพียงอยู่อย่างสบายๆชีวิตก็มีความสุขได้มันเป็นความสุขที่หาได้ไม่ได้ยากอะค่ะในการที่จะดำเนินชีวิตแบบนี้นะคะ
ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เปิ้ลนะคะ
ครับ
ที่ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญในรายการ Wheelchair ของเราในวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณค
ขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
รับพี่เปิ้ลครับ
ค่ะ
เรียบง่ายแต่พอเพียง
ค่ะ
ค่ะ
เราจะมีเรื่องราวแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมรับชมกันทุกวันพฤหัสเวลา 9:30 นถึง 9:55 นโดยประมาณครับ
ค่ะและสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะชมเราทางออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะไปติดตามชมรายการย้อนหลังได้นะคะทั้งในYouTube นะคะใน Instagram นะคะหรือว่าใน Facebook นะคะก็ search คำว่า Wheelchair ค่ะก็จะเจอเรานะคะ
ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะช่วงหน้าค่ะยังมี DIY Wheel รอคุณผู้ชมอยู่ค่ะ แป๊บเดียว
ในวันนี้นะโมจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปทำของชำร่วยน่ารักน่ารักของชำร่วยชิ้นนี้มีชื่อว่าของชำร่วย Handmade with Love ค่ะ
คลื่นความถี่มีอยู่ในธรรมชาติเป็นทรัพยากรของพวกเรา การส่งคลื่นความถี่จากเสาส่งสัญญาณมือถือ ที่กำกับดูแลให้มีคุณภาพและครอบคลุมทุกพื้นที่ ปลอดภัยตามเกณฑ์มาตรฐานสากล ทำให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะอยู่จุดไหนของประเทศ ด้วยเทคโนโลยีที่ดีที่สุดและครอบคลุมที่สุดทุกการใช้งานกสทช.กำกับโปร่งใสใส่ใจผู้บริโภค
โอเคมีปวดตาอะไรอย่างเงี้ย เป็นมากี่วันแล้วคะ
หลายวันแล้วจ้ะหมอ
การวินิจฉัยที่รวดเร็วเป็นสิ่งสำคัญ ด้วยโครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเพื่อสาธารณสุขทางไกล การติดต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลระหว่างโรงพยาบาลเครือข่ายสามารถทำได้ทันที
มาถูกทางแล้วล่ะ
USO ภารกิจการจัดให้มีบริการโทรคมนาคมพื้นฐานโดยทั่วถึง และบริการเพื่อสังคม ครอบคลุมทั่วถึง ทัดเทียมทั่วไทย โดย กสทช.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง DIY View ค่ะ ในวันนี้นะโมจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปทำของชำร่วยน่ารักน่ารัก ของชำร่วยชิ้นนี้มีชื่อว่าของชำร่วย Handmade with Love ค่ะ แน่นอนว่าผู้พิการก็ทำได้นะคะ ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ และนี่คือตัวอย่างของชำร่วย Handmade with Love ที่นโมจะมาพาท่านผู้ชมทำกันในวันนี้นะคะ ไปดูอุปกรณ์กันนะคะว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกกาวค่ะ ต่อมาเป็นค้อนนะคะนโมใช้ค้อนอันเล็กเหมาะกับตัวเล็กๆ แบบนโมเลยนะคะ ต่อมาเป็นตุ๊ดตู่ค่ะ เชือกหนังนะคะ อันนี้นโมซื้อที่สำเพ็งทุกคนสามารถไปหาซื้อกันได้นะคะ อันนี้เป็นด้ายค่ะไว้เย็บแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราเป็นของชำร่วยใช่ไหมคะ ก็ต้องมีชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาว เราก็จะใช้เศษผ้าเข็มแล้วก็ด้ายมาเย็บให้เป็นแบบนี้นะคะ เพื่อแปะไปบนของชำร่วยของเรา ต่อมานะคะเป็นกรรไกรค่ะ หรือว่าใครถนัดจะใช้เป็นคัตเตอร์ก็ได้เหมือนกันนะคะ เป็นเครื่องเขียนค่ะ ก็คือจะเป็นแผ่นรองตัด แล้วก็ไม้บรรทัดค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือกระดาษลังค่ะ ซึ่งต้องตัดเป็นรูปทรงแบบนี้นะคะ ถัดมาเป็นแผ่นใสค่ะต่อมาเป็นเศษผ้านะคะ สามารถเลือกได้ลายตามที่เราชอบเลยนะคะนโมเลือกมาเป็น2ลายนี้ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ท่านผู้ชมนำเศษผ้ามาแปะบนกระดาษที่เราได้ตัดไว้แล้วนะคะ ให้เป็นแบบนี้ค่ะ ทั้ง2อันเลยนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนโมจะติดกาวลงไป ให้เศษผ้าเนี่ยติดไปกับกระดาษที่เราได้ตัดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อันนี้นโมทาเสร็จครบทุกด้านแล้วนะคะเดี๋ยวก็จะแปะเข้าไปแบบนี้นะคะ แปะเข้าไปให้ครบทุกมุมเลยนะคะ ค่ะหลังจากครบทุกด้านแล้วนะคะเราก็จะได้แบบนี้ออกมาค่ะแล้วก็ทำอีกด้านหนึ่งด้วยนะคะที่เป็นชิ้นนี้นะคะนโมได้แปะเศษผ้าลงไปแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะคะด้านหลังก็จะตัดเป็นมุมไว้แบบนี้ด้วยแล้วก็แปะกาวลงไปเหมือนเดิมค่ะ ตอนนี้นโมทาครบทุกมุมแล้วนะคะก็จะแปะเข้าไปค่อยๆแปะนะคะระวังอย่าให้ผ้ายับนะคะ พอแปะครบทุกด้านแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะจากนั้นนะคะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยนโมได้2ชิ้นมาแล้วนะคะแต่ว่าท่านผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยตรงกลางมันยังโล่งอยู่ใช่ไหมคะเดี๋ยวนโมว่านโมเนี่ยจะแปะเศษผ้าลงไปตรงกลางนะคะจะได้ไม่โล่งเดี๋ยวเรามาทากาวบนเศษผ้ากันก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะนโมจะแปะเศษผ้าลงไปบริเวณที่ขาวๆอยู่นะคะ แปะลงไปเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วค่ะ ต่อไปก็คือเราจะมาแปะกาวกันค่ะให้ทั้ง2ชิ้นประกบกันนะคะแต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยทุกคนคะต้องเว้นข้างล่างไว้นะเราจะไม่แปะกาวข้างล่างเราจะแปะกาวด้านนี้ด้านนี้แล้วก็ด้านนี้นะคะข้างล่างเว้นไว้เพราะว่าเราจะต้องมีที่เสียบบัตรไว้ค่ะเดี๋ยวเรามาทากาวกันเลยนะคะ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วค่ะทุกคนอย่าลืมว่าตรงนี้มันจะมีช่องว่างอยู่นะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยนำแผ่นใสที่เตรียมไว้ใส่ลงไปนะคะเพราะว่าสมมุติว่าเวลาเราใส่บัตรลงไปเนี่ยมันจะได้สวยงามข้างหน้าก็มีแผ่นใสไว้กันไว้นะคะค่ะหลังจากได้มาเป็นแบบนี้แล้วนะคะนโมก็จะใช้ตุ๊ตู่กับค้อนนะคะตอกลงไปตรงกลางนะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นรูทะลุทั้งสองข้างเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ต้องมีอันนี้ด้วยนะคะที่เป็นชื่อเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะแปะลงไปด้านหลังแบบนี้ค่ะใช้กาวแปะลงไปเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะใช้เชือกหนังนะคะสีที่เราชอบเลยมาร้อยให้เป็นหูที่เอาไปใส่กับกระเป๋าเสร็จแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้เลยค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ นี่ค่ะของชำร่วยของเรา จบไปแล้วนะคะกับของสนุกสนุกในวันนี้ที่นโมได้พาท่านผู้ชมทุกคนประดิษฐ์กันไป อย่าลืมมาดูในสัปดาห์หน้านะคะ ว่าจะมีอะไรให้ทำกันอีกสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ